สวัสดีค่ะเด็กๆ กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ วันนี้ครูอ๋อมีคำถามลองมาให้เด็กๆได้ทายกันดูด้วยค่ะ เด็กๆทราบไหมคะว่าผลไม้อะไรเอ่ยที่เรามักจะทานกันในฤดูร้อน มีเปลือกสีเขียว เนื้อข้างในสีแดง แล้วก็มีเมล็ดสีดำค่ะ เด็กๆลองทายกันดูนะคะ ใช่แล้วค่ะ มันคือแตงโมนั่นเองค่ะ วันนี้ครูอ๋อมีวิธีการวาดภาพแตงโม เป็นคลิปการทำศิลปะให้เด็กๆได้ลองฝึกทำกันดูนะคะ ก่อนอื่นเด็กๆต้องเตรียมอุปกรณ์ให้พร้อมก่อนนะคะ ถ้าเด็กๆพร้อมแล้ว เราไปเริ่มกันเลยค่ะ
เมื่อเด็กๆเตรียมอุปกรณ์เรียบร้อยแล้วนะคะ ให้เด็กๆหยิบดินสอขึ้นมาเลยค่ะ เดี๋ยวเราจะวาดภาพกันก่อน อันดับแรกให้เด็กๆวาดตัว U หนึ่งเส้นค่ะ อ่า ได้ตัว U หนึ่งเส้นแล้วครูเปรี้ยวอยากให้เด็กๆวาดอีกหนึ่งเส้นอยู่ข้างในค่ะลูก วาดเลยค่ะ อ่า เมื่อได้แบบนี้แล้ว เด็กๆคะมันหน้าตาคล้ายแตงโมหรือยังเอ่ย เอครูเปรี้ยวว่ายังนะคะ เราวาดสะพานข้างบนอีกหนึ่งเส้นดีกว่าค่ะ อ่า ทีนี้หน้าตาของมันคล้ายแตงโมแล้วใช่ไหมคะ เราจะมาลงสีกันค่ะเด็กๆ แต่อุปกรณ์ลงสีของเราวันนี้จะเป็นคอตตอนบัดนะคะ อันดับแรกให้เด็กจุ่มไปที่สีแดงค่ะ จุ่มไปเลย จากนั้นให้เด็กค่อยๆ แต้มลงบนเนื้อแตงโมของเด็กๆนะคะ ค่อยๆทำใจเย็นๆ พอสีเริ่มจางเด็กๆก็ไปจุ่มสีมาใหม่ค่ะ แต้มไปเรื่อยๆจนเต็มเลยนะคะ อ่า ตอนนี้นะคะเราก็แต้มสีใกล้จะเต็มแล้ว ถ้าเด็กๆอยากให้แตงโมของเด็กๆสีสวยสีเข้มเด็กๆก็ต้องแต้มจนกว่าจะไม่มีสีขาวเลยนะคะ ตรงไหนมีสีขาวอีกลูกก็แต้มไปเลย ให้สีแดงเต็มกรอบเลยค่ะ อ่ะตอนนี้ครูเปรี้ยวว่า แตงโมของครูเปรี้ยวสีเริ่ม เข้มแล้ว อ่ะต่อต่อมานะคะ ให้เราทำเปลือกแตงโมค่ะ เปลือกแตงโมของเราเป็นสีเขียวใช่ไหมคะเด็กๆก็จุ่มสีเขียวเลย แล้วก็แต้มไปบริเวณเปลือก ทำเหมือนเดิมเลยค่ะเด็กๆ แต้มไปเรื่อยๆจนเต็มเลย ออกนอกเส้นได้นิดหน่อยไม่เป็นไรค่ะ ตอนนี้นะคะเด็กๆตรงบริเวณเปลือกของเราก็ เต็มแล้วเต็มไปด้วยสีเขียวสวยงามแล้วค่ะ ต่อไป แตงโมของเรายังขาดอะไรอยู่นะเด็กๆค่ะลองนึกสิ สิ่งนั้นคือสีดำๆเด็กๆคิดว่ามันคืออะไรคะ อ่าใช่แล้วมันคือเม็ดนั่นเองให้เด็กค่อยๆแต้มสีดำลงไปบนสีแดงเลยค่ะ อ่า เด็กๆอยากได้แตงโมของเด็กๆเม็ดเยอะขนาดไหนเด็กๆก็ แต้มลงไปได้ตามจินตนาการของเด็กๆเลยค่ะ โอเคเพื่อขออีกหนึ่งเม็ด เอาละค่ะเด็กๆตอนนี้ผลงานศิลปะของเด็กๆก็ได้เสร็จลงแล้วเป็นยังไงบ้างคะสวยไหมคะเด็กๆอ่าวันนี้เราก็ได้แตงโมจากการแต้มสีด้วยคอตตอนบัดนะคะ ค่ะสำหรับวันนี้นะคะเปียวก็มีกิจกรรมศิลปะมาแนะนำให้เด็กๆได้ทำกันเด็กๆรู้ไหมคะว่ากิจกรรมศิลปะที่เราได้ทำไปวันนี้เนี่ยทำให้เด็กๆเนี่ยมีสมาธิมากขึ้นด้วยนะคะแล้วก็ยังส่งเสริมจินตนาการอีกด้วยเด็กๆ